ถ้าใครมีสามีอเมริกันนะคะ จะรู้จะเข้าใจมินดีนะคะ ว่าเวลาที่เราไปวัดไปดูดวงไปมูอะไรอย่างเงี้ยสามีของเราจะชอบพูดแบบแซวตลกตลกกับเราว่าเรางมงาย ก่อนนี้มินโดนประจำค่ะ แต่หลังๆมานี้คือเบาลงนะคะ หลังจากที่มินอะเคยไปมูเรื่องธุรกิจของนางแล้วมันได้ผลเว้ยก็เลยจะมาเล่าให้ฟังนะคะ เหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นที่ว่าตอนนั้นอะเรายังอยู่ไทยใช่ไหมทุกคนแต่ว่าสามีจะบินไประหว่างไทยกับอเมริกา แล้วก็ครั้งนั้นก็คือบินไปเจอลูกค้าที่อเมริกาแล้วคือตั๋วเครื่องบินไปอเมริกาคือแพง และอีผัวฉันไม่นั่งนะคะ economy <laughs> ตั๋วเครื่องบินโรงแรมอะไรแพงหมดนะทุกคน แล้วโปรเจกต์ที่นางบินไปคุยคือมันเป็นโปรเจกต์ใหญ่ไงทุกคน แต่มันมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นคือแม่ของลูกค้าคนนั้นนะเขาเสียเว้ยแล้วเขาคิดว่าเขาจะ cancel การ meeting ของสามีของมินแล้วคือสามีของมินไปถึงอเมริกาแล้วแล้วมันไม่ได้ป่ะเออมินก็เลยมอเตอร์ไซค์ไปวัดแขกเลยค่ะ แล้วมินก็มูให้สามีแบบดอกไม้พวงใหญ่ๆเลยนะแล้วสุดท้ายนะคะ ลูกค้าคนนั้นเขาก็ขอพบสามีค่ะ แล้วเขาก็ได้ประชุมกันแล้วก็ปิดดีลกันได้ด้วยดีนะคะ แล้วมินก็มาบอกสามีตอนท้ายค่ะว่าวันนั้นอะมินไปวัดแขกนั้นมานะคะ สามีก็ไม่แซวมินอีกเลยค่ะแล้วก็ล่าสุดนะคะ เราย้ายคอนโดไปอยู่ใกล้ๆกับวัดแขกกันไปเลยจ้า